อยู่ไหน
ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ <coughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันในบรูคเฮเว่นนะครับ
อย่าลืมไปที่
กับผม ผม ผม ผมหมายถึงเส้นผมอะ
ผมน่ารักดี
เนาะ วันนี้ กับผม เอ่อ ผมเองนะ ผมเองเออผมเองแหละเออ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมก็ได้ทำการแต่งตัวมาเป็น โลลี่ตัวน้อยนะฮะ ตอนแรกผม ก็จะเล่นแต่งตัวเป็นกูล่านั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่า ตัวตัวเดิมเดี๋ยวคนดูอาจจะเบื่อ เป็นตัวใหม่บ้าง มาวันนี้เราก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนผมเขากล่าวกล่าวสวัสดีหน่อย เอ้าเขาไม่อยู่จอหน้าช่างเขาไปเดี๋ยว
อยู่
<laughs> กล่าวกล่าวสวัสดี สักหน่อย
ไง
เฮ้ย สวัสดีคนดูดังๆหน่อย โอ้โหสปินขึ้นฟ้าแล้ว
สวัสดีครับ
เราสวัสดีแบบดุดันไม่เกรงใจใครดิ
สวัสดีทุกท่านไม่เกรงใจใคร
โอเค <laughs>
ติดลิขสิทธิ์แน่ดูทรง
ไม่ติดหรอกเพราะพูดนิดเดียว
ทุกท่านไม่เกรงใจใคร
พอแล้ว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 อย่าพูดอย่าอย่าพูดชื่อ อย่าพูดชื่อรถ
ฟอร์ด
เอ้ยอย่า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 
เดี๋ยวคุณคุณฟังดีๆก่อน Ford Ranger Power Generation มุย
อ้าว คุณก๊อตจิ วันนี้เราแต่งตัวกันมาในโทนอะไรฮะ
โทนขาวดำแต่ว่าออก
ตาตาจริงผมก็
ทางขาวมากกว่า
ตาจริงผมก็ไม่ได้จะแต่งเป็นตัวขาวหรอกฮะเขาแนะนำให้ผม เขาแนะนำกระเด็นขึ้นฟ้าเลย <laughs> คือแบบกะกะกำลังจะพูดเขาแนะนำอยู่ดีรถบรรทุกมันสปินเองแล้วก็มาใส่หน้าปิ้วขึ้นฟ้าเลย
เขาเรียกว่าความแข็งแกร่งเพื่อน
ก็
แข็งแกร่ง
เขาแนะนำให้ผมแต่งเป็นตัวสีขาวใช่ไหม แล้วทำไมต้องเป็นโลลี่อ่ะเพื่อน
ก็มึงแต่งเองกูไม่แต่งสีขาวอะ
เฮ้ยคำหยาบคำหยาบด้วยเออคำหยาบด้วยคำหยาบเอ้ยคำหยาบเอ้ย
ขอโทษคนดูด้วยนะครับแต่ว่าอย่าเอาไปอย่าไปลอกอย่าลอกเลียนแบบ
คนดูไม่ได้ยินพูดดังๆหน่อย
อย่าลอกอย่าลอกเลียนแบบอย่าลอกเลียนแบบ
อย่าลอก อย่าลอกอย่าลอกเลียนแบบคำหยาบในคลิปนี้นะฮะ
เพราะว่า
อย่าเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะว่ามันไม่ดี
ใครลอกเลียนแบบนะไม่ดี
คือ มันไม่ดีแต่ว่าเราก็ยังพูดกันอยู่
ไม่มันก็ต้อง หลุดปากเขาว่าหลุดปากอะ
โอ้บางคนไม่หลุดเลยพูดตลอด
ไม่เป็นไร มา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 
รีบไป
อย่าเพิ่งขี่รถไปเราต้องไป ทุกคนในคลิปนี้ไม่รู้จักคำว่า เอ็น ที อาร์ กันใช่ไหม
ตีดช่วยด้วย
ผมก็ไม่รู้จักฮะ
ตีด
เนาะ มาเดี๋ยวผมจับเพื่อนผมไปก่อนเพื่อนมานี่
ตีช่วยด้วยแต่ก็ยังจะขยับได้ ช่วยด้วย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมาลังควางอามวย ร้องผิดเล่า ร้องผิดเล่าอ่ะ
ร้อง ร้องเป็นภาษาจริง
ใช่
โอ้โห
<laughs> เสียงอย่างดังเลยเอาเสียงลงก่อนเลย จะดังไปไหน พี่เขาล็อกอันโลอ่ะ ให้คนดูฟังแบบชัดๆปะปะปะออกห่างจากตรงนี้ด้วยอย่าอย่าหาดีดนะมันเสียงดังรบกวน
ท่านลองมาบ้านที่สิบเจ็ดทีครับ
สิบเจ็ดเหรอมันเขามีอะไรเหรอเขามีของดีเหรอ
ฮาเลมครับท่าน
พันฮาเลมตรงไหนเนี่ยผู้หญิง
ฮาเลมผู้ชายครับท่าน
อ๋อฮาเลมชายหนุ่มอย่างนี้นะทุย ไม่เอาไม่ต้องการ
ผมผมหน้ามาไหมเนี่ย ผมควรมาไหม
ฮะ
ผมควรมาไหม
แล้วแต่
อืมอืมสักหน่อยก็ได้ปะ
มาทำไม ก็ผมมัน
ก็ผมมัน ก็ผมมัน
เดี๋ยว ผมมันหล่อเท่ ผมมันหล่ออย่างนั้นนะ โอ้ผมนี่เดือดเลยผมนี่แปลงร่างเลย
นี่ หล่อเท่ของจริงมันต้องอย่างนี้
ผมนี่แปลงร่างเลย
นี่หล่อเท่ของจริงมันต้องอย่างนี้
ฮัลโหลพวกเองพวกเองแต่งตัวเรียบ เรียบไม่มีใครแต่งตัวเรียบ ขนาดเราหนีเขายังขี่มาปั่นต่อหน้าเรา ขนาดเราหนีเขามาบ้านหลังนี้เขายังจะอุตส่าห์มาดีดเนาะ ไปเพื่อนไปที่อื่นเขามาดีดอีกแล้ว อันนี้ถ้าใครใครไม่รู้นะว่าผมแต่งตัวอันนี้มาทำไมมันจะมีบางคลิปนะที่ผมจะแต่งตัวแนวโทนดำ ถึงว่า spoil ไหมเนี่ย
โอ้
เพื่อนหนีไอ้คนดีดกีตาร์ก่อน เพราะ ไม่ใช่เขาดีดกีน่ากีน่าละ <laughs> ไม่ใช่เขาดีดกีตาร์แล้วผมรู้สึกอะไรผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมกลัวมันเข้าคลิปแล้วคนดูไม่ได้ยินไง เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยในเกมนะทุกคน ย้ำในเกม จะไปหาดราม่า บอกบอกให้เขาหยุดสิ หา หาลูกต้องการลูกเหรอ
อืม
หาลูกหาลูกเนี่ยนะ ในฐานะที่เราจะเป็นคนดีนะ อย่าระเบิดกันเสียงดังสิโว้ย เราซีเรียสเรื่องเสียงมากๆเลยนะเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆกลางร่มแป๊บ
เขาพิมพ์อะไรปะเนี่ย
ลูกออก
เขาพิมพ์
ลูกออก
อะไรวะ
ออก อันนี้ลูกเขา
โอเคออกก็ออก
หมายถึงเขาให้ลูกเขาออกจากเราอะ
เออรู้
ทำอะไรผิดอะลิลลี่ตัวน้อยทำอะไรผิด้ดูดิหน้าอย่างน่ารักเลย
อะไรวะ โอ เอ่อ ท่านครับยี่สิบเอ็ดครับท่าน
โอเค โสดโอเคทุกคนเดี๋ยวผมมีคำถามได้คลิปนะฮะคำถามท้ายคลิปมีนะฮะดูคลิปนี้ให้จบ และจะบอก ไหนมีอะไรก็โสดยังไงจะอะไรอีก จะจีบก็จีบเดี๋ยว เขาจะจีบกันเหรอ
ไม่รู้ผมจะเข้าไปให้ได้
ผมพยายามกดทำบั๊กเข้าไปแต่ทำไมมันไม่เข้าวะเนี่ย เฮ้ยหรือผมขยายตัวใหญ่เกินไปวะ ก็ตัวเล็กแล้วนะ
ตัวเล็กสุดแล้วนะ สุดแล้วนะตอนแรกก็ยังทำได้อยู่ทำไมทำไม่ได้แล้ววะ
สุดอะ เออตอนตอนแรกทำได้อยู่เลย มันต้องเข้าด้านหลังหรือเปล่า
มันตอนแรกเข้าด้านหน้าก็ได้นะ
ไม่รู้อะอาจจะต้องเป็น มันน่าจะเป็นอะไรของมันนั่นแหละลองกดอะไรอีกรอบดิ ฮะ
เข้าไปเลย
ตอนไม่อัดคลิปติดแต่พออัดคลิปไม่ติด
คือเจอโรเลียวแล้วมันติดเลยอะ
เออโปรแกรมอัดคลิปอะเจอโรลี่แล้วมันติดเลยทุย
จริง
ก็ก็ก็จริงอะเดินไปเจอคือกดตั้งนานอะกดตั้งนานไม่ได้พอเจอโรลี่ปุ๊บ ได้เลยหลังบ้านเพื่อนเข้าได้ผมวางเตียงให้แล้ว
ไม่ต้อง
แล้วจะทำการยกเข้าบ้านหลังนี้ไหม หึ
เราจะไปขโมยกัน
เราจะยกเขาบ้านหลังนี้ไหมหรือไม่
อืมไม่รู้สิ เงียบมาแล้วจ้า อยู่ไหนจ้า
เพื่อนมานี่มีอะไรให้ดู
อืมดูอะไร
ถ้าเขาทำอะไรแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวผมช่วยเองเปิดให้หน่อย กดให้หน่อย
เปิดดีวะ ก็หลบไป
กด กดให้หน่อยรู้อยู่ว่าปุ่มเขียวมันเปิดได้แต่ผมไม่อยากกดแล้ว
อยู่ไหนวะ
ขี้เกียจเปลี่ยนภาษา ระเบิดหายเลย
ไหนอะ ให้แล้วให้ดูอะไร ฮะ
มันไม่เป็นไรเลยอะ
อย่าบอกนะ
เขาแข็งแกร่งมาก ผมขี้เกียจกดไปกดมาแล้ว แล้วผมเอาล่มมาทำไมวะ เสียงโคตรดังเลยเพื่อน
ไอ้นี้นี่นี่นี่ นี่นี่
เสียงโคตรดังอ่ะ อย่ากดบ่อยนะเสียงมันดัง
นี่ อาจจะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านเพื่อน
ของบ้าน
ถึงเขาจะเจ้าของบ้านนี่วะ
หนี หนีหนีหนี
เราเดินออกมาจากตรงนี้แล้วเรารอดแล้ว
โอเค
ก็ไม่อยากก็อยากให้หนูเรียกพี่โอนี้จ้างจังเรียกอีกทีโอนี้สร้างน้องสาวของพี่มันดื้อจัง
เขาพิมพ์อะไร
อุ้ยคำหยาบหันหนีก่อนเลยอย่าลอกเลียนแบบนะคำหยาบในคลิปนี้
เขาพิมพ์ว่าอะไร
เอ่อออ่างสระอีสอเสือสระสอเสือ อย่าอ่านนะ อันนี้คำหยาบนะทุกคนอย่าหาลอกเลียนแบบ <coughs> อย่าเพื่อนอย่าด่าเขากลับ <laughs> เออพิมพ์ห้าห้าได้ ห้าห้าได้ห้าห้าได้
ก็ นี่หลบหนี นี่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 
ผมเราเราส่องหน้าเขาจากระยะไกลได้
เยอะเยอะเยอะ เยอะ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 
ไม่ท่านี้เยอะเย้ยกว่า
ไหนวะ <laughs> จัดเลยว่าละ เขาพิมพ์อะไรอีก
เขาบอกว่า <coughs> อืมหัว
พิมพ์อะไรพิมพ์ อะไรนะ
โอ้ โห อันนี้โคตรคำหยาบเลย
โอ้โห
เขาบอกหัวล่อทำอืม
โอเครู้เลย
เข้าใจ
ลานเล่น
บาเพื่อน
อ่ะให้แบนก็ได้นะแบนมาเลย
เขาจะแบนเป็นไหมเขาเอาแต่
โอเค
ตุยแล้วเหรอ
เรียบร้อย
ใส่ตูดให้ใส่ตูดให้เล่เล่ล่อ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 เล่แล้วเขาร้องไห้ เขาแบนแล้วเขาก็ร้องไห้ คืออะไรเขาแบนแล้วเขาก็ร้องไห้
ผมหล่อเกิน ผมหล่อเกินไป
หลอกเกินไปเหรอ
<laughs>
มันจุยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มั่น ไม่มั่นใจอ่ะ ผมกำลังนอนสบายสบายอยู่
เดี๋ยวขอใส่ตูดให้เขาหน่อย
ท่านลองกลับมาตรงน้ำพุดูแล้วท่านจะเห็นอะไรบางอย่าง
ในฐานะที่ผมมีความเร็วเหนือเสียงนะ
แสง
เสียง เร็วเร็วได้แค่เสียง เพื่อนได้ใส่เขาไหม
เขาเขาไม่ได้รับ
แต่เขาไม่มีเรา
น้องแมวน้องแมว
บอกแล้ว
แมว
แม่คนนั้นอ่ะ
แมว
หวัดดีครับ หวัดดี วะโดวัดสังั้นวะโสสิ หวัดดีหวัดดีหวัดดีคลิปนี้ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดหรือเมาส์ดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ <coughs> สวัสดีพี่พี่ พี่เหรอ มันพี่เหรอ โอเคเพื่อนขอทำบั๊กไปครั้งสุดท้ายก่อนปิดคลิปหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอคุยกัน
อันนี้เป็นบั๊กที่ใครอยากทำตามก็ได้นะฮะ
มามามา แป๊บนึง เขาพิมพ์เลย
เขาบอกว่า ว่าไง แป๊บหนึ่ง
ว้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำบั๊กก่อน ไอตัวหนัก
ไม่ทำไง
ไอตัวหนักพี่ อุ้มยาก โอเคได้แล้วได้แล้ว
อุ้มเย็น พร้อมยัง ให้ติดอยู่กับตัวอื่นด้วย
มันผิดร่างอ่ะเพื่อน มันต้องใช้ร่างนี้ มาทุกคนผมจะทำบั๊กแล้วนะ
อู้
เอาอย่ากระโดดดี อย่ากระโดดดี ขึ้นมา
อันนี้แค่ ไป
บั๊กไวนะฮะไปแล้ว อือหืออย่างเร็วอ่ะทุกคนแนะนำไม่ใช้ เร็วสัตว์
ต้องมีเพื่อนที่ตัวใหญ่ๆด้วย
เอ่อ แต่จริงมีแค่สองคนนะต้องแบบทำให้ตัวแบบ เอ่อต้องปรับตัวให้หนึ่ง ส่วนเพื่อนอีกคนนึงจะขนาดตัวยังไงก็ได้ แต่แนะนำให้หนึ่งเหมือนกันจะดีที่สุด อ่ะว้าว้าทำไมเพื่อนจะทำบั๊ก จะทำบั๊ก
ไม่ทำแล้ว จะไหนจะปิดคลิปแล้ว
ก็จะปิดคลิปแล้วไงทำให้มันเสร็จก่อนเขาเรียกว่าเราต้องให้บั๊กคนดู มาน้ำพุอะไรมาน้ำพุอะไรหรือไม่ก็บ้านหลังยี่สิบเอ็ด
ทำไมวะ
ก็บ้านหลังยี่สิบเอ็ดทำไม
ไม่มาทำไม
ทำบั๊กไง
อ๋อ
หาทำบั๊กก่อนปิดคลิป
เข้าใจละ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว รู้ละ รู้เลยมาพร้อมละ
บั๊กอะไรต่อไป
เจ้าของบ้านยืนอยู่ข้างถนนน่ะ บั๊กมันเป็นบั๊กที่แบบคนโดนแบนแล้วสามารถทะลุเข้าไปได้
ใช่ เพื่อนผมโดนแบนเอ่อคุณโดนแบนใช่ไหมอ่ะลองเทสดู โดนแบนจริงนะ นี่ แล้วพอจับ เข้าไป
หลบ
วางเขาก็เด้งออกมา คือเพื่อนผมเขาโดนแบนจริงว่าอ่ะอ่ะถ้าทุกคนยังไม่เชื่อ มาผมจะจับเขาก่อนนอนนอนนอน ล่าสุดผมไม่ได้แต่งเป็นโทนสีขาวแล้วผมจะจับแล้วเดินเข้าไปนะ ปุ๊บเขาจะบิ้งออกไป
อ้าว
นะแล้ววิธีการเข้าไปก็ไม่ยากนะอืม คือผมจะกดจับอุ้มเพื่อนผม อ่ะแล้วผมจะวิ่ง ไม่ผมว่าผมใช้ร่างตัวเล็กเดี๋ยวเพื่อน หลบ
มันไวกว่าเยอะ
อืมมันวิ่งไวกว่าเยอะ มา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 เดี๋ยวสอนบักต่อ
แต่มันก็จะแข็งแกร่งเกินไปอ่ะ
กดอ่ะแล้วกดวิ่งปืนเนี่ยมันวิ่งเข้ามาได้แต่พอผมปล่อยมันจะเด้งออกมา
โอ้โห
เพื่อเพราะว่ามันแบนอย่างนี้อ่ะเพื่อนเพื่อนลองเดินเข้าให้สุดดิ คนดูจะได้รู้ว่าโดนจริงเดิน
นี่มายากลมายากล
มันชนกำแพงเลยนะทุกคน
อันนี้
มาแต่พอผมอุ้มปุ๊บมันจะเข้าไปได้
นี่ ไม่ได้ เอาจริงไหมเขาไม่ได้โดนไป
โดน อย่าพูดให้คนดูดิอย่างนั้นดิเออ อืมเนี่ยเดินมันเดินเข้าได้ชิวเลยอ่ะเธอไม่เชื่อเดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวเผื่อคนดูยังไม่เชื่ออีก
มันต้องเชื่อแล้วถ้าขนาดนั้น
มาเดี๋ยวกดแบรนด์ ปุ๊บอ่ะลองเดินเข้า มาขึ้นแบ
นี่ถ้าเผื่อไม่เชื่อ
มาขึ้นแบรนด์ยัง
แป๊บนึงอ่ะถ้าเผื่อไม่เชื่อ
รถยังติดอ่ะมันขึ้นสีแดงยังเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ เราจะชนบ้านหลังนี้ เผื่อมันชนแล้วแบรนด์มันพัง นี่เห็นไหม
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
เออ
มันมันต้องด้านหน้าสิแบบถึงจะมีความเชื่อถือ
เฮ้ย เขาได้
เข้าได้เหรอ
เขาได้ครึ่งครึ่งรถเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงน่าสนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลองลองหลังไมค์แล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
ได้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 
เข้ามาได้นิดนึง
เอ้ยมอไซค์เคยลองนะมามา เดี๋ยวเข้ามาในนี้มันต้องกดแบนรอบนึงก่อน ถึงจะทดสอบได้ เพื่อนเข้ามาในบ้าน แล้ววับกลับมาใหม่นะหลังที่สิบแปด ปุ๊บพอผมกดเพื่อนเพื่อนผมก็ตุยใช่ไหม
อุ้ย
อันนี้เรียวๆไม่ตัดอะแล้ววับกลับมาใหม่นะเพื่อน
ทำไม
ผมจะโชว์ให้ดูเลย วับกลับมาใหม่หลังหลังที่สิบแปด
รู้หนูนะ รู้ไหมหนู
อันนี้ผมลองเลย
กวาดปัดหลัง
ว้ามายัง นะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าได้ไหม
นี่ ถอยหลังให้ดูเลย
อ่ะไม่ได้แต่พอผม ขอโทษเพื่อนก็ผิด
เฮ้ย
ก็ผิดจริงๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไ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 ม่ขอโทษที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  โทษที กดผิดจริงๆ
อยากให้หนูเรียกพี่ว่าอยากให้หนูเรียกพี่โอเนซังเรพี่โอเนซัง
อ่ะกดอุ้ม
ยังสร้างของทีในไม่ได้จ้า
อย่าเพิ่งพูด อ่ะมันจะอุ้มเข้ามาได้นะผมกดแบนไปแล้วสองรอบแบบเครื่องยืนยันเลย เนี่ยมันจะอุ้มเข้ามาได้แต่พอปล่อยปุ๊บมันก็เด้งออกมา อ่ะคำถามท้ายคลิป เพื่อนคิดว่าจะถามว่าอะไรเพื่อนอ่ะเราพูดก่อน
อืม ทุกคนคิดว่า ผม ผมสีอะไร <laughs> อยากเล่น
เอ้าโอเคโอเคเดี๋ยวผมถามเองก็ได้ ทุกคนช่วยตั้งชื่อให้ตัวละครที่ผมแต่งขึ้นมาหน่อย อืม
กับผมด้วยนะ
อ่าของแกชื่อก๊อตจิไป ชื่อก๊อตจิ ดีสุด ตุยเลยเหรอ โอเคโอเคอย่าลืมตั้งชื่อให้ตัวละครของผมนะครับ ปิดคลิป